เพราะว่าหน่วยเทียบหน่วยสำเร็จมันไม่ได้เท่ากันทุกๆช่อง มันจะเหมือนอันเดิมที่เราสอบไปแล้วนะคะ ตัว apply MO
เลยชีวิตเธอ
ไม่อยู่ใกล้ไง
โหแบมแบมสวยมากเอาไป เพราะว่าตรงนี้มันลงพอดีเห็นปะ
ตกไป
แบมทุกคนดูค่ะ
ทีแล้วลูกทำอะไรก็อารมณ์อร่วยกันหน่อยเนาะเออมันก็ไม่ไหวละนี่เขาเข้าใจว่าเขาคงลดเสียงแล้วล่ะผมก็ว่าเอ๊ะจะ sound check ยังไงมันก็ไม่ควรที่จะแบบ อย่างมาตอนเมื่อกี้เนี่ย
ลองใช้ดิ
ตอนบ่าย 2นั่นคือโอ้โหสะเทือนเลื่อนลั่นมาก
เช็ด เช็ดเช็ด
ชั้น 6ก็วิ่งขึ้นมา <laughs> สอนยังไงอะพี่ รู้ว่าเออก็สอนไปตามนั้นแหละสอนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เร็วนอนถ่ายบล็อกเร็วนอน
อืม ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนคุณกลับมาก่อนไปไหนแล้วจะเริ่มสอน
เอ็ด
เออ ไม่ติดหรอ <laughs> อ่ะ เออผมก็ทำได้แค่นี้แหละเนาะเป็น Squid Game วาดยังไม่ครบด้วยซ้ำคุณบอก Squid Game มูวี่มากเลยอ่ะ ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจ PBA ค่ะ
ไปเรื่อยอีกแล้ว
ผิดหลายผิดเลยเคสส่วนใหญ่เนี่ยนะต่อให้คุณจะทัก
อุ้ยเขาทำดินแบบ
จินใหม่หรอ
นั่งไหม
ถ่ายสิ
เอา
เอ้ย นี่ฝั่งตรงนี้สิ นี่เรามาซื้อไอติมกันต่อนะคะ
ไม่เห็นเดี๋ยวทุกคน
แบมมันก็ต้องอย่างนี้แหละ